เออเดี๋ยวไปได้ สร้างเทคานแล้วหนึ่งแล้วบ่นี่
แล้วหนึ่งแล้ว
อ๋อทีเดียว
กำลังมัดตัวนั้นต่อ
เอาตัวนั้นต่อมานี่พี่น้องเนาะ
นี่ตัวนั้นแล้วแหละจะเก็บของ เมื่อหาเบิ่งบ่าวบอสก่อน
นี่ บอลิกับสร้างเทเทไว้ มีเวลาพี่น้องเลยเนาะร้อนแห้งอากาศ มีแต่ว่าพุ่นละมืออื่นหมดแล้วเขาจะได้แก้เพื่อมันแห้งแห้งแห้งพี่น้อง <coughs> ขาลุ่มมันไม่ค่อยมีปัญหา หาไปเลยดอกพี่น้อง แน่นเอาเห็ดแน่นไว้แล้ว เรื่องมันสิตุ้ยสิจ้อยก็ยามันเพราะว่าเขาถมไว้เด้ แต่ว่าทางนอกมันนี่บ่ให้นั่นได้พี่น้องบ่ให้มันขี้ไล่ได้ทางนอกมัน เวลาแก่แล้วเขาก็เก็บเก็บเก็บให้มันละเอียด เนาะ ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้องเนาะทักทายสบายดีก่อนมื้อนี้มามื้อนี้ก็พอจะได้ก็อันนั่นพี่น้องเนาะพอจะได้ เฮ็ดคานพี่น้องเนาะ <coughs> คัดตัวนั้นบัดนี้ ตัวนี้เทไว้แล้วมื้ออื่นเพิ่นมาปอก มื้ออื่นให้ลุงกับ ไอ้บอสได้มาปอกแต่เช้าได้มื้ออื่น หมูช่วงแล้วนี่
อ่าลืมเด็ดขาด
ของแล้วเป็นยังไงตาเล็กบ่
ตัดเล็กลวดไปถูกก่อนมันบ่ทันพอยังเหลือสี่ห้าอัน
อืม เอาคมมันหรอวะ มันจะแข็งแกร่ง น้ำก็บ่มีกินมันนี่มันบ่ได้ มาป้าไว้ได้อบ้านนี่ผู้ใหญ่มาแล้วเดี๋ยวยัง เฮ้ย <coughs> ได้พนักงานผู้หนึ่งบ่วันนี้มาช่วย
แมน จ้ะเป็นยาสูบ
พอให้ยาสูบเลย
สองซอง
สักสองสัก
เพิ่นเข้ามาพุ่มว่างหนึ่งนี่แหละ
เอาเบิ่งผลงานกันเนาะ
เพิ่นเข้ามาวังหนึ่งนี่นะ
เขาเขาให้ไปเลยเด้อันซองหนึ่งอ่ะยาสูบสิบห้าพัน
นายเพิ่นยาสูบสองซอง
เบิ่งก่อน เออล่ะให้เรามาช่วยอีกบอกแล้ว เราคันเราบ่มีเวียกเฮ็ดให้เรามาช่วยแล้ว เขาอยากให้เท่าใดก็ให้แบบตามผลงานนั่นแหละ พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮายังมีน้ำใจแล้วคันเพิ่นเฮาบ่มีน้ำใจเพิ่นสิ มาเพียงเฮาบ่ได้บอกเพิ่นก็ยังมาเพิ่นเคยได้นำเด้ เนาะ
เคยอาศัยกันเนาะ
อ่า เออ บอกว่าบ่อ่อนเลยตอน
อ่อนแล้วได้
โทรหาพ่อก่อน
ไปไกลละ
มาพ่อก็บ่ติดพี่น้องเอ้ย จักรจันทร์ห้องดีแท้ เล็กเบิดลวดเบิดบ่ได้นี่
รถเปิด
เออ
บอกให้เจ้าตัดเจ้าตัดขาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ เลยมาตัดเอาเอง
เดี๋ยวคนท้าทายคลิปไปพนักงานท้าทายคลิปพี่น้องเอ้ย คอยตัดเอานั่นแหละเพราะว่าเล็กเฮานี่คันสิคันเฮาสิ กำละตัดแบบนี้บัดเฮาบ่ฮู้ว่าสิใช้เบิดหรือบ่นะพี่น้อง มันสิเสียเด้ เฮาไปมัดแนวอื่นบ่ได้เด้อคันเฮาสมมุติว่าตัดแบบนี้เลยนะ
เสีย
ปกติคันมัดหลายๆเขาสิกำมัดแล้วเขาเอาหินเจียเสียเลย มันสิตัดบาดเดียวได้หลายแต่ว่าอันนี้เขาถอดตัดเทื่อละน้อย
สร้างบ่สิได้ก็เฮ็ดได้เนาะ
อันนี้เขาย่านมันตัดแล้วเขามัดบ่เบิดแล้วมันเสียหายนะเขาตัดเอาตามที่เขาอยากได้
พอดีมัดแล้วเนาะ
นั่น
อืมยัง เอาก่อน สักหน่อยตัวนั้นมันห้อนแห้งน้ำ
ฮ้อนขึ้น
<coughs> ว่าไว้ตั้งแดดกันเลย
ฮ้อนแฮง ถ้ากินเป๊ปซี่ก่อนนะจังไปอีกนี่
มัดถ่าพอดีแล้วมากัน อย่าตัดเด้อวงนี่ไว้ให้อ้าย เอาไปใส่นั้นน้ำมัน ไม่ใส่จักดูดน้ำไว้
<coughs> ซื้อเบิดเป็นแสนปลายแล้วมันนี่ เบาลิก็ได้พี่น้องเลยเบาลิต้องขึ้นเอาน้ำบาบอสแล้วแบบนี้ พี่ช่างก็ขึ้นเอาน้ำเล่าแล้วจนที่ให้พี่น้องเลยว่าว่าลิ้นชื่อดอกไม่ได้ขึ้นดอกพี่น้อง
คือเราก็บ่ได้ให้อยู่แล้วติ
เออขึ้นแล้วก็บอกให้อยู่แล้ว
ตามบ่เคยเห็นเนาะ
อืม เฮ้ยกี่โทรหาเบาแอก่อน <coughs> โทรหาเบาแอก่อน คิดฮอดเบาแอพี่น้อง เฮ้ยเป็นจะได้เพื่อน
คุยโทรศัพท์ ไม่นั่ง
เฮ็ดจังไดตัวเฮ็ดจังไดอยู่
นั่งอยู่เครื่องลูกไม้
เออ เออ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 
มึงเห็นอะไร
เฮ็ด มาเทคานเดี๋ยวนี้นะเอาสบายดี เอฟ ซี กูเนี่ยติ คอยเนี่ยติสิดอก คิดฮอดแล้วโทรหาเดี๋ยวนี้นะ ฮอดแฮง
ก็เสียงจากเสียงจากจันยอดเลยสนอก
มันอยู่ป่าเฮ็ดเฮือนอยู่ป่าไปได้บ่ได้พรบ่มัน
บ่บ่ได้กินอหย่างนะติดงาน
เออ มาอันเทคานเฮือนกับไอ้เวียงสองคนนี่นะกูกูฮอดแฮง
เทคานเฮือนคนทุกคนยากบ่
เออ ฮับ
เพื่อนผู้ใด
เฮือนท่านหมอฮับเมาเอง เฮ็ดเบิดทุอันละเดี๋ยวนี้นะเงินยอดวิวพอกินละเพี้ยนเอ้ย เงินขายของตัวเลียนน่ะมาผากมาลองมึงนู่
<laughs>
<laughs> ได้ขายแล้ว
ยังมันหากันใหญ่เริ่มใหญ่แล้วยังเบิดเดือนนี้ผู้ใดขาย
เออ เออ บัตรโตมานะเอามาลองมึงเนี่ยเด้อจักหน่วยเด้อยังได้เคยกินจักเทื่อได้น่ะ
พอเบิกกูจะเปิดกล้องครับ เอ๊ะมันหากันใหญ่
เออดีดิ เอ้าบ่เห็นเนาะมันมึงเออเออได้เห็นอยู่เห็นอยู่ โอเคเพื่อนโอเค ไว้พ่อกันไว้พ่อกันปีหน้าปีไหนไป
อ่าโอเคโอ
เอ้า
เค
บ่าวแอพี่น้องเนาะโทรหาแล้ว ปีหนึ่งเลยไม่ได้เห็นแล้ว แล้วอยู่ส่วนอู้ดูแดดเลย แล้วค้านหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสิเรียกสิเอาค้านตัวนั้น แล้วก็สิเมื่อมันนี่ มื้ออื่นละสิเอาเอาไปเทื่อละหน่อยแล้วเพราะว่าไม้เขามีหน่อยเด้แล้วก็เวลา มันอากาศน่ะได้พี่น้องมันสร้างเขานะแมบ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 อยู่ สร้างบ่ยอมเขาห่มอีก มันแดดช่องเราอีกเรื่องเลย เฮ็ดได้แดดช่องเลยดิ ห้ามบ่
ห้าโมงเลย
ฮะ เออสิบห้าโมงครึ่งแล้วไอ้บอสไอ้เวียงไอ้
ถามหาอากาศ
แนวมันช่องแล้วมันจังช่องเนาะ จะว่าบ่ ท่านว่าจะ แม่นได้หลายสูบหลายช่องแล้วไปเลยบ่ท่านว่าฮะ เห็นเบ้าแออ่อนโทรหาเบ้าแอกินนี่ บ่เห็นแล้วแต่หึง แล้วไป อยู่สวนหมักถั่วเลียนตอนนี้ จากยูทูบเบอร์เป็นชาวสวน กะเบ้ารีบจากยูทูบเบอร์เป็นช่างก็ช่างได้ เลยแบบ แต่ละคนพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ด YouTube มันยอดวิวบ่พอกินเด้ แม่นอยู่ดอก เอฟ ซี กะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิ่งให้กะแต่ว่าบางเทื่อมันค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นได้แต่ละครอบครัว มันบ่พอกินบัดนี้ สิมัดนี่ลงก่อน ฮ้อนแฮะ นี่เลย มัดนี่ลงไว้กัน อย่าฮ้อนแล้วบัดนี้ คืออย่าสูบขึ้นมาไว้อยู่ว่าเนาะ มานั่งไหมเวียงมันฮ้อนแฮงนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินเสียงกระจักกระจานบ่พี่น้อง หืม ธรรมชาติ คนเฮาแบบนี้แหละพี่น้องต้องดำเนินชีวิต เฮ็ดหยังก็เพื่อครอบเพื่อครัว เพื่อครอบครัวไผมัน บ่มีภัยดอกพี่น้องเอ้ยบ่อยากให้ครอบครัวอยู่ดีมีแฮง เฮ็ดหยังก็เพื่อครอบครัวให้มันมื้ออื่นนี่เบาอีหลีว่าสิหยุดงานครึ่งวัน พี่น้องเนาะเพิ่นมีภารกิจ <coughs> มีภารกิจที่ไปส่งคนอยู่ ท่าแขกพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าพ่อเราสิไปส่งหลานเราสิขับรถฮุนไดนะเบาอีหลีเลยเลยสิอาสาไปส่งแทน ไปส่งน้ำกันแหละเพราะว่าเขาบ่อยากให้เราขับรถไกล เราเฒ่าแล้วนะพี่น้องหูตาแล้วก็บ่ค่อยดี เราก็เลยสิขับรถให้เรา เบาลี่มั่นใจตัวเองว่านะ ว่าเราอาจสิอยากง่วงนอนแน่เราเฒ่าเนาะพี่น้องเฮาบัดยังหนุ่มแล้วก็เฮาก็มีใบขับขี่หยังก็พร้อมเบิดแล้วนะ แนวใดพร้อมพอไปได้เฮาก็อยากไปแทนเพิ่นว่าซั่นซะ อีโตนเพิ่นนะ คันว่าเราบ่ไปเพิ่นว่าลูกว่าหลานหาพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้เขาบ่มีรถนะผู้เขาบ่มีรถแล้วก็เขาสิ หาล่ะหาพ่อเฒ่าเขาว่าเนาะ เลยสิพาไปพี่น้องเอ้ย เราเติมน้ำเมือกน้ำมันใส่ คนเฮาก็แบบนั้นแหละพี่น้องได้ยินบ่เสียงจักรจันทร์นะพี่น้อง ยันยันเนี่ย เนาะ เบิ่งเด้อเบาลีสิให้เบิ่งคานบ่ที่เท <coughs> บัดแก้พุ่นล่ะจังฮู้ว่างามหรือบ่งาม ตอนนี้ยังบ่ฮู้ดอก ตอนนี้มันบ่ฮู้นะว่างามบ่งาม เออ เบิ่งเบาลีเสียเตียงมากวด เอานะพี่น้องมันบ่เบิด ได้แล้วบ่วะ หืม พี่มาเตียงพี่มาเตียงพี่มามาลุง มากินนี่ก่อนเร็ว เออ สิแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยนะ เดี๋ยวเขาเทพื้นก็คักแล้วบัดนี้ คือแห้งไว้เลย คาน
ที่คานนี้ได้อาจจะแก้ขูดเนาะ
อืม บ่ดอกบ่แก้ได้เรื่องมันสิเพ อ้าวมาหน่อยบ่าวะฮ้อนแห้งบ่ มากินนี่นะ ฮะ ฮ้อนอยู่ หรือว่าบ่เห็นฮ้อนธรรมดาแล้วข่อยชาข่อยเบิ่งจัน เดี๋ยวไปตัดกระตุกกันเด้อ นะ ตัดกระตุกใช่เนาะ อุ้ย ตัดแล้วเป็นตาใช่ปะล่ะ ลุง ย่างเนาะ น้ำน้ำให้กระจับ จะห้อนบ่บ่าวะ
ว่าว่าเดี๋ยวฮอดฮอดอยู่
เออ ข่อยบ่ได้ห้อนนะข่อย
โอ้เจ้าฮอดดอก
มามาบ่าวะ
แล้วแล้ว
บ่เอาได้ไหมนะ
ก่อนเอาก่อน
กินน้ำเย็นก่อนบ่
กินก่อนเลยได้ตัวในติดฟาดเราได้
ฮะ
แห้งเนาะ แห้งนี่
ห่อห่อไว้ได้น้ำแข็ง เฮ้ย
เอาลูก ขวดเราได้
ลงขวดแล้วฮะ
ตัดเราได้ ตัดขีดมันแข็งบุ่มๆลงเตรียมกินแล้วได้
อิ่มอิ่มเลย โอ้ยแนวซื้อน้ำเท่าไหร่ขวดเนาะเปลืองเงินเนาะ
เออคือสิชองกับเปลือง
ซื้อน้ำใจฮัดดีกว่า
ฮะ
ซื้อน้ำใจฮัดดีกว่า
เออ
เปลือง
อื่นเอามาเนาะ หมุยรถเนาะ
อืม
ที่เราซื้อน้ำก้อยใช่แล้วก็แล้ว
มาเอามือเบิดบอกว่าติ๊กแต่มีเท่าไหร่
เอาเรื่องเอาล่างจอกหน่อยนะ นะนี่ล่างจอก
บอกว่าบ่
หายแล้วแล้วเนี่ยหายแล้วแล้วพี่น้อง เรายังไปเป็นผู้ไปชื่อเราให้เมื่อยแล้ว ท่าน นี่จะเดี๋ยวตอนนั้นปะ
เดี๋ยวก็ได้น้ำฮอนแหง
กินสองคนกับลุงได้ เอาน้ำแข็งไม่ใช่เอาปะวะ
เอานี่ก็เดี๋ยวตักนะ
เออ เอาลูกกินน้ำ
เอาน้ำแข็งใส่ละลายมันเย็นนะ
บ่ดอกเลย
ยาเย็นเลยนะ
อะไรก็ได้ทิมไปแล้วที่น้ำแข็ง
เอา ของน้ำให้กินให้กินมันอีกนะ
ฮะ เอาวะ ไปกินน้ำได้นี่ก็อยากน้ำแห้ง ใช่กันจนบ่เย็นเนาะใช้น้ำกันเนาะ น้ำแข็งนะ เออ กินไหมเบี้ยงมานี่
โอ้นะ
อ่า พี่น้องอันนี้ เมนูก็ได้
อื่นมาขูดเลยบ่
อืมมืออื่น
บอขูดแล้วเนาะมา เอาให้เราเกลี่ยเอาก่อน
อ่า อ่า จะมาได้เรื่องแล้ว
เรียบเลย โอ้ ผ้าพันจนมุ้ยบองกินเนาะ
อือฮะ
ไอ้มีดนะ
พับกินพับลงพับลงเออ
โอ้ย
อืม
มันเบิดพี่น้องเลย กินบ่ได้
เดี๋ยวได้
มา
มันหมุนไป เอาดูเอาว่าเพียงผ่าแบบนั้น
เอามาเอาสิเอาเตรียมตัวอยู่รถพุ่นเลยตัวนี้สิเตรียมมาไว้พันก้อนอิฐซื่อๆแล้วสิเอามาปาไว้เลยแล้วก็
ถ้าได้เจ้ามาแต่เช้าแล้วเจ้าก็ได้เทหลายค้านมืออื่น
เอาเบิ่งไอ้นั่นแหละไหวหรือบ่ไหวเนาะ ถ้าปิดตู้เนาะ ไอ้นั่นปกติออกว่าเงาอยู่ในหันหนึ่งตื้อได้ไอ้เลย
มันนอนเลยจักป่านนี้เนาะ
บ้า ครับ ไม้ผงมันใหญ่อยู่นะมันนอนง่ายได้
เฮ้ย มีแต่ว่าเอาก่อยได้เฮ็ดตัวนั้น
บ่ดี เสี่ยวกะเพิ่นเห็นกันนี่
มีแต่ว่าไปถอกตัวนั้นน่ะก็ล้นไว้เนาะ
ออกไปไผ
ถอกถอกใส่โบมันแหละ ล้นไว้แล้วจะไปถอก คือถอกขาแถวนี้บ่
ออกไปเลยกินบ่ได้ มันทิ่มนะถอกใช่ตัวมันบุกพอดี
ถอกใช้นั่นแล้วก็ถอกใช้ทางในมันแหละอืมทั้งแบบคู่ละใดนี่
โคเนาะ
ว่ากาถึกกะเนาะกาปูนมันก็เรืออะไรละคู่ละสอง
ปลาไว้เลย
ก่อยปูนพี่น้องเอ้ย ก่อยแค่หินนะ เคยได้คานมุ้ยไผ่ดอกชิกาเป๊ะโดนกาเป๊ะโดนพอ กินได้ป่าวะเอ้ยแบบที่นี่
เมื่อมาเงินเอาอีกได้
อืม
เฮ็ดดินได้ อายบ่ได้ อื่นอาจจะมาสองคนอีกเอามัน เป็นสามทั้งเจ้านี่แต่เรามา
อืม
อ่าเธอเธอมากมา
อืม ทำ ได้ไปลิ่นทางใดก็มาคอยเบิ่งแหน่
โอ้ยดอกเขาเขาบ่มาพอได้บุญ
อื่นก็อาจจะบ่ได้เรียกมาให้หรอก ให้ข้านนั่งที่ เอาเล็กแค่มัดไปทางนี้ คานตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น รอไม้พี่น้อง รอระว่างรอไม้ ที่คานแล้วแล้วถ้าไม้ยังบ่มาก็ อาจจะได้ เคลียร์เรื่องหินเรื่องทรายกับ บ่าวบอสเพิ่นเพิ่นสิกวดกางานได้แล้ว ทางช่างแนะนำให้เอาดินทรายลดเนาะ
อืม
เพื่อความแน่นหนา ถ้าจะไปหารถ
จ้างคนมันก็เบิดคือเก่า
บ่ถ้าจะหารถน้อย แบบ เขา คำว่าเจ็ดแปดสิบรถเขาโบกมาดิแถวนี้มันบ่ได้มีรถประจำบ้านได้เนาะ
หารถมันก็เบิดคือเก่าไอ้เวียงเพื่อเอารถดุดมาดุด มันสิง่าย
เอาดุดเข่าได้แล้ว เข้าไปวันนี้ได้สั่งเสาใหม่เบิดเลย สร้างกับผมเต็ม บ่เห็นดีมันได้แล้วเงินเบิกไปเบิดคอนแหละยังว่าสิมาได้ตั้งเสาใหม่อีก เถียงลงนี่ทำเมื่อใดนี่ ซื้อสังกะสีกันไปมุ่งใหม่ สักสิบกว่าแผ่น มุงเอา เบี้ยวก็มุงตามเบี้ยวนะ ต่อนะ ปี
นี่ดิจะแล้วแล้ว โอ้ย จะแล้วนะความร้อน <coughs> ขั้นตอนนี้มันแหละมันยากมันยากกว่าขั้นตอนอื่น ว่าเราเทคานในเราเฮ็ดได้เทื่อละน้อย ทั้งมัดเล็กทั้งประกอบมานี่แล้วก้อยปูนไปทอก ให้มันง่ายคนก็หับเลยเนาะพี่น้องชั้นเขาก็บ่หับ
โทรหาเมียเนาะ
หือ
เมียโทรหาเมียจอบมึงยาเป็นอะไรใช่ละ ฮ้อนแห้งก็ขนาดนี้
บ่ดอกเราอยู่เฮือน
ว้าวานนี่ก็วูบเลยเมียบอกว่า วานนี่ก็วูบที่หนึ่งเหรอ ตกขันไหลแล้ว
เอาบัดนี้พี่น้องเนาะโอเคพี่น้อง เบาลี่ก็สิได้ขอตัวก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเขาคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเทคานนั้นแล้วสิถ่ายเบิ่งอีกทีนึง พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ยูทูบก่อสร้างช่วงนี้